พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีทรงรับพระสุนทรกิจโกศลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ข่าวสารงานพระพุทธศาสนาโพสต์ข้อความระบุว่าคณะศิษยานุศิษย์ของพระสุนทรกิจโกศลเสวยจันทรัตน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามกรุงเทพมหานคร ต่างปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น เนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีทรงรับพระสุนทรกิจโกศล ไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ สำหรับอาการล่าสุดของพระสุนทรกิจโกศลตอนนี้ถือว่าดีขึ้นจากเดิมอย่างมากท่านเจ้าคุณฟื้นตัวเร็วส่วนเรื่องน้ำที่ไหลออกมาจากสมองตอนนี้มีการเจาะไขสันหลังแล้วและน้ำหยุดไหลถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีพูดคุยสื่อสารดีเพียงแค่ยังสับสนและลืมบางช่วงเท่านั้น การช่วยเหลือตัวเองสามารถทำได้ดีฉันข้าวต้มได้ฉันอาหารเสริมที่นำมาฝากเยี่ยมได้แต่คงงดของประเภทอาหารหวานและหมอยังคงให้งดเยี่ยม โดยเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นเช้ามืดของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในขณะที่พระสุนทรกิจโกศลกำลังข้ามถนนระหว่างกลับจากการบิณฑบาตถูกจักรยานยนต์ที่ขี่มาอย่างรวดเร็วพุ่งชนส่งผลให้พระสุนทรกิจโกศลล้มลงศีรษะฟาดพื้นได้รับบาดเจ็บสาหัสปัจจุบันรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเจ้าคุณพระสิรินาถพิลาสกัลยาณีทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์